สถานีต่อไป สถานีบางพลัด ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย The next station, Bang Phlat, train doors open.
สวัสดีครับโซเชียลครับ นี่คือไอ้เป้ามันหนีเที่ยวครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการขึ้นเครื่องบิน โดยนั่งรถไฟไปที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ทุกวันนี้การเดินทางไปที่สนามบินดอนเมืองเราสามารถเดินทางครั้งที่แล้วผมทำคลิปรถ เอ หนึ่ง เอ สอง เพื่อที่เดินทางไปสนามบินดอนเมือง แต่ตอนนี้สนามบินดอนเมืองมีรถไฟสายสีแดง ซึ่งเป็นสถานีชานเมืองครับ เราก็เดินทางจากสถานีกลางบางซื่อเพื่อที่จะไปสนามบินดอนเมืองครับ ไม่ยากครับ นั่งจากรถไฟสายสีแดงสายสถานีกลางบางซื่อไปลงที่ดอนเมืองครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที บางซื่อนะครับ เราจะไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าชื่อเดิมก็คือสถานีกลางบางซื่อ เราจะออกไปทางที่ประตูที่สามนะครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ประตูที่สาม หรือว่าสถานีรถไฟบางซื่อประตูที่สองก็ได้นะครับ เนี่ยอุโมงค์เชื่อมสถานีบางซื่อ เอ็ม อาร์ ที บางซื่อไปกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟเนี่ยครับ มันมีสองอันนะครับ ก็คือรถไฟทางไกลกับรถไฟชานเมืองสายสีแดง เราจะนั่งรถไฟชานเมืองสายสีแดงเพื่อที่ไปสนามบินดอนเมือง ลงที่สถานีดอนเมืองนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ดีนะครับ ตามนโยบายของทางภาครัฐบาลนะครับ รถไฟสายสีแดงชานเมืองเนี่ยสามารถนั่งได้ ยี่สิบ บาทตลอดสาย ใช่แล้วครับ จากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปที่สนามบินดอนเมืองนั่งไปแค่ ยี่สิบ บาท ถึงจะนั่งไปถึงรังสิตเลยครับ นั่งไปถึงรังสิตก็จ่ายแค่ ยี่สิบ บาทเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ ไป เรากำลังไปที่สถานีกลางบางซื่อ เราคุณนั่งสถานี เอ็ม อาร์ ที ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มาลงที่ เอ็ม อาร์ ที บางซื่อครับ อ่า แล้ว เอ็ม อาร์ ที บางซื่อมันจะเชื่อมต่อกับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ทางใต้ดินเนี่ยครับ ทางใต้ดินที่ผมกำลังเดินมาเนี่ยเชื่อมต่อกัน ดังนั้น เราก็สามารถเดินทางไปที่สนามบินดอนเมืองง่ายๆ อาจจะยากลำบาก
ท่านผู้โดยสารโปรด
กว่า Airport Rail Link แต่ก็ได้เหมือนกันครับ
ทราบเพื่อความปลอดภัยในขณะใช้บันไดเลื่อน โปรดจับราวบันไดขอบคุณค่ะ
ไปเรากำลังเดินทางไปที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เราก็ไป ออกทางนี้ก็ได้ เข้าทางนี้ก็ได้ อย่าลืมนะครับสายกรุงเทพอภิวัฒน์มีสองสายก็คือสายแดงรถไฟสายสีแดงทางไกลและรถไฟสายสีแดงชานเมืองเราต้องนั่งสายสีแดงชานเมืองนะครับเนี่ย เนี่ยป้ายจะบอกเลยนะครับว่ายี่สิบบาทตลอดสายรถไฟฟ้าสายสีแดงชานเมือง ไป เดี๋ยวเราขึ้นสายสีแดงชานเมืองไปลงที่สนามบินดอนเมืองนะครับ อาจจะเดินทางด้วยความยากลำบากนิดนึงแต่ก็ ราคาค่อนข้างที่จะถูกยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทเองนะ นั่งจากที่นี่ไป แล้วก็บนรถไฟเนี่ยเป็นรถไฟที่สะอาดรถไฟที่สวยเป็นรถไฟที่สะอาดรถไฟที่ คนขึ้นไม่เยอะครับผมขึ้นครั้งที่แล้วไป อันนี้คือเขาจะเขียนว่ารถไฟ รถไฟฟ้าชานเมืองนะครับ อ่ารถไฟฟ้าชานเมืองให้เข้าไปทางนี้ นะฝั่งนู้นก็จะไป อ่าเป็นรถไฟไปทั่วประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นสุราษฎร์ธานีอุบลอะไรก็ส่วนฝั่งทางนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งทางนี้นะครับก็คือชานเมืองอ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ดอนเมืองนะครับ นี่ครับรถไฟชานเมืองจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นจะเป็นรถไฟทางไกลนะครับนี่ข้อห้ามของเขานะครับห้ามรับประทานอาหารห้ามสูบบุหรี่ห้ามนำจักรยานขึ้นห้ามดื่มสุราห้ามนำทุเรียนห้ามเอาสัตว์ขึ้นห้ามวัตถุไวไฟลูกโป่งอ่ารองเท้าสเก็ต กระดานโต้ขึ้นอาวุธปืนหาบเล่แผงลอยห้ามใช้เสียงดัง ห้ามทิ้งขยะห้ามใช้รถเข็นเลื่อนห้าม เข้าพื้นที่รางห้ามอนาจารลามกห้ามขีดเขียนห้ามดอกไม้ไฟห้าม ทั้งสายนี้ยี่สิบบาทตลอดสายครับเราจะนั่งจากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปถึง รังสิตเราจะนั่งจากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปถึงดอนเมืองก็ยี่สิบบาทครับไม่เชื่อไปดูกัน
ขอบคุณครับ
ดอนเมืองครับ เสร็จแล้วเราก็ได้มาแล้วก็แตะ ปั๊บ พอเปิดเราก็เดินครับ ง่ายๆครับแตะเปิดแล้วก็เดิน อ่านี่ครับ เราจะได้แบบเดียวกันกับ Airport Link เลยแบบเดียวกันเลยนะครับกลมๆนี้เก็บไว้ให้ดีนะ เราจะเดินทางไปที่ดอนเมืองครับอ่าเราก็สามารถเดินดูป้ายนะครับดอนเมืองรังสิตนี่นี่คือสายนี้นะครับรถไฟฟ้าชานเมืองดอนเมืองรังสิตชานชาลาที่สามและชานชาลาที่สี่นะครับอ่านี่ครับขึ้นบันไดไปมันจะบอกว่าชานชาลาที่สามและสี่เราก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปครับเนี่ย แป๊บเดียวสามารถเดินทางไปได้ละเนี่ยรถไฟจะเป็นอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งทางนี้ก็ได้ครับ นี่ไปที่ดอนเมืองครับ สถานีที่จะไปนะครับ ออกจากสถานีกลางบางซื่อนะครับ อ่า ไปจตุจักร วัดเสมียนนารี บางเขน ทุ่งสองห้องหลักสี่ เคหะ แล้วก็ไปลงที่ดอนเมืองครับ ง่ายๆครับ นี่ครับ อาจจะคับคั่งคนอาจจะเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่สนามบินดอนเมืองกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าการเดินทางใช้เวลากี่นาที เดี๋ยวผมจะจับเวลานะครับ ครับ รถไฟฟ้าสายชานเมือง ยี่สิบ บาทตลอดสายนะครับ เริ่มวันที่ สิบหก ตุลา หกหก ในสถานีนี้อาจจะเปิดนานหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นสถานีแรก ก็คือสถานีกลางบางซื่อหรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ครับ เดี๋ยวรอคนขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเยอะๆ เดี๋ยวรถไฟก็จะเดินออกนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ฝั่งทางนู้นก็อาจจะมีที่นั่งนะครับ เดี๋ยวหาที่นั่งได้ที่นั่งเยอะมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะยืนถ่ายวิวธรรมชาติให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train. Is Don Mueang Station.
เขาบอกแล้วนะครับว่าสถานีต่อไปคือสถานีดอนเมืองครับ แล้วก็ลงสถานีต่อไปเลยนะครับ
รถไฟกำลังจะถึงสถานี ด
ระหว่างสถานีการเคหะไปที่สถานสถานีดอนเมืองเราก็จะเห็นเลยนะครับว่านี่นี่แหละครับคือสนามบินดอนเมืองนี่แหละอ่านี่คนส่วนมากเขาก็จะลงที่สนามบินดอนเมืองกันนะครับ
Don Mueang Station.
นี่เราจะเห็นเครื่องบินแล้วนะครับ
Passengers can alight on this train to Don Mueang International Airport at this station.
ดังนั้นเราก็ลงที่สนามสถานีดอนเมืองครับ คนหมู่มากลุกขึ้นแล้วนะครับเตรียมพร้อมที่จะลงที่สถานีดอนเมือง
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
นี่ครับ ตอนนี้ทุกคนเริ่มออกจากรถไฟแล้วนะครับนี่คือสถานีดอนเมืองครับ แล้วก็ทุกคนกำลังจะลงให้พวกเราลงบันไดเลื่อนตรงนี้นะครับไปยังสนามบินดอนเมืองนะครับรถไฟจะเป็นประมาณนี้ครับสายสีแดงชานเมืองรถไฟก็จะต่อไปไปถึงสถานีรังสิตเลยนะครับ ดังนั้นนั่งไปรังสิตไม่ยากแป๊บเดียวนะครับ ไปแล้วครับสายนี้ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่งไปรังสิตเลยนะครับ อ่านู่นครับสนามบินดอนเมืองอยู่ฝั่งนู้น หลังจากเราลงรถไฟหลังจากที่เราลงรถไฟเสร็จแล้วนะครับเราก็ลงที่บันไดเลื่อน ลงไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็จะมีป้ายบอกเองนะครับว่าไปสนามบินดอนเมืองทางไหนนะครับหรือว่าถ้าไม่รู้นะครับก็ตามคนหมู่มากไปเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาถือกระเป๋าถืออะไรเขาจะไปที่สนามบินดอนเมืองกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับมันจะมีป้ายบอกเลยครับว่าท่าอากาศยานดอนเมืองนะดอนเมือง International Airport ไปทางนี้นี่ครับคนหมู่มากไปทางนี้แล้วก็ไปทางนี้นะครับ
โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม
สุดยอดเลยครับวิธีการเดินทางเนี่ยผ่านวัดเสมียนนาลีผ่านบางเขนผ่านอะไรมาทุกสถานีไม่เป็นไรครับเรามาลงสถานีเดียวคือสถานีดอนเมืองเพราะสถานีรถไฟดอนเมืองอยู่ใกล้และอยู่ติดกับสนามบินดอนเมืองครับ
Onwards. Thank you for using our service.
เราก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ คนหมู่มากพาออกทางไหน
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
เราก็ออกทางนั้นแหละครับ
รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงปรับลดอัตราค่าโดยสารสูงสุดเป็น ยี่สิบ บาทตลอดสาย
อ่ายี่สิบบาทตลอดสาย
ตามนโยบายของรัฐบาล โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป
นี่ครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ไปสนามบินดอนเมืองหรือดอนเมืองแอร์พอร์ต
Attention please. Adjustment starts from October sixteenth, twenty twenty-three onwards.
ถ้าคนที่มีกระเป๋าหลายใบนะครับ เห็นพี่รปภยืนไหมครับ คนที่มีกระเป๋าหลาย
Thank you for using our service.
ใบ เราก็แตะบัตรตรงนี้แต่ว่าเดินไปออกทางพี่รปภได้เลยนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงปรับลดอัตราค่าโดยสารสูงสุดเป็น ยี่สิบ บาทตลอดสาย ตามนโยบายของรัฐบาล
เสร็จแล้วเอาอันนี้คืนนะครับด้วยการ
โดยเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทิ้งลงไปนี้ปั๊บ
เป็นต้นไป ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
แตะ เปิดแล้วก็เดินครับ อ่า ไปเดี๋ยวเราเดินต่อ
Attention please.
ไปครับ
The S R T Red Line will adjust its fare to a maximum of twenty baht flat fare as stated in the government policy.
นี่ครับทางขวา
The adjustment starts from October sixteenth, twenty twenty-three onwards.
ป้ายข้างบนก็จะบอกว่า ท่าอากาศยานดอนเมือง
Thank you for using our service.
เลี้ยวขวาไป ช่วงที่เดินทางจากสถานีรถไฟไปที่ท่าอากาศยานดอนเมืองอาจจะไกลหน่อยนะครับประมาณเกือบห้าร้อยเมตรเลยนะครับ อ่าเราสามารถซื้อตั๋วตรงนี้ได้นะครับ แต่รถไปรถไฟสายทางไกลไหม นะครับป้ายก็จะบอกเลยครับว่าท่าอากาศยานดอนเมือง เราก็เดินตามคนหมู่มากไปเลยครับ ถึงแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ ท่าอากาศยานดอนเมือง International Airport นะครับ นี่ครับ ท่าอากาศยานดอนเมืองพอข้ามมาฝั่งนี้ข้ามมาฝั่งดอนเมืองแล้วนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแอร์ทั้งหมดเลยครับ ก็จะเย็นชื่นฉ่ำกันไปเลย อ่า ช่วงที่เดินมาผมก็กำลังดูโหนกระแสของพี่ป๋อง วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดมิถุนาโหนกระแสโดยป๋องอ่ะเสร็จแล้วก็เดินมาเรื่อยๆครับ เดินมาเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นทางจอดรถนะ เดินไปเรื่อยๆครับ อ่าถ้าสมมุติว่ามาถึงก่อนเวลานะครับเราก็สามารถเข้ามากินอาหารที่ Magic Food Park ตรงนี้ได้นะครับอาหารก็ไม่น่าแพงนะเนี่ยหกสิบบาทนะครับ อ่า ไปเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ครับพอเราเดินมาเรื่อยๆแล้วนะครับเราก็จะเข้าสู่ในอาคารของสนามบินดอนเมืองแล้วนะครับอ่าเราก็สามารถ เช็คได้เลยนะครับว่าเที่ยวบินขาเข้าเที่ยวบินขาออกไปตรงไหนนะครับอ่าตัวนี้ที่เรามาเนี่ยเราจะอยู่ที่ชั้นสองนะครับ ถ้าสมมติว่าผู้โดยสารขาออกจะเดินทางออกนะครับก็ไปที่ชั้นสามก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ชั้นสองเราก็สามารถที่จะขึ้นลิฟต์ได้นะครับ ไป ขึ้นบันไดเลื่อนกันครับ ชั้นที่เราจะไปเช็คอิน ถ้าเรามาเราก็จะถึงโครงการหลวงเลยนะครับ พอเราเดินทางมาถึงนะครับ เราก็ถึงแล้วครับ ที่ที่สามารถให้เช็คอินขึ้นเครื่องของสนามบินดอนเมืองนะครับนี่ครับ เราก็เดินหาเลยนะครับว่าของเราสายการบินไหนอ่าเราก็เดินหาสายการบินนั้นเลย แล้วก็เช็คอินเลยนะครับนี่นะครับวิธีการเดินทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์มาที่สนามบินดอนเมือง โดยใช้เงินแค่ ยี่สิบ บาท โดยใช้รถไฟสายสีแดงชานเมืองนะครับ เดินทางไม่ยากเลยใช่ไหมครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องไอ้ปอมหนีเที่ยวเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ